ช่อง Teddy Me หมีน้อยมายา ภูมิใจเสนอ รายการเรตติ้งละครเดลี่ รายการที่จะมานำเสนอเรตติ้งละครในแต่ละวัน ให้ทุกท่านได้ติดตามกันนะคะ สำหรับเรตติ้งละครเดลี่ประจำวันที่ แปด ธันวาคม สองห้าหกสาม จะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามกันได้เลยค่ะ เรตติ้งละครช่อง สาม คุ้มค่าทุกนาทีดูทีวีสีช่อง สาม ในวันนี้มีการรายงานเรตติ้งทั้งหมด สี่ เรื่องด้วยกัน ละครรีรันดูสนุกชวนติดตามยามเช้า สามี เรตติ้งในวันนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด ถึง ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ละครรีรันสุดแซ่บเวอร์ยามบ่าย เพลิงรักเพลิงแค้น เรตติ้งในวันนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ละครรีรันดูสนุกยามเย็น กับคุณหมอหนุ่มผู้แสนจะอบอุ่น เพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษ เรตติ้งในวันนี้อยู่ที่ สองจุดสาม ถึง สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ละครหลังข่าวยิ่งดูยิ่งติด ตราบฟ้ามีตะวัน เรตติ้งในวันนี้อยู่ที่ สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เรตติ้งละครช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณ ในวันนี้มีการรายงานเรตติ้งทั้งหมด สี่ เรื่องด้วยกัน ละครรีรันดูสนุกสุดเข้มข้นยามเช้า ปีกมงกุฎ เรตติ้งในวันนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ละครรีรันดูสนุกบู๊สนั่นยามบ่าย หัวใจลูกผู้ชาย เรตติ้งในวันนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ละครดูสนุกสุดเข้มข้นยามเย็น นี่เกียรติยศ เรตติ้งในวันนี้อยู่ที่ สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ละครหลังข่าวดูสนุกสุดแซ่บเวอร์ร้ายๆ รหัสริษยา เรตติ้งในวันนี้อยู่ที่ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เรตติ้งละครเดลี่ช่องวัน สามสิบเอ็ด สำหรับวันนี้มีการรายงานเรตติ้งทั้งหมด สี่ เรื่องด้วยกัน ละครรีรันดูสนุกชวนติดตามยามเช้า หน้ากากแก้ว เรตติ้งในวันนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ ถึง ศูนย์จุดสี่ ถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ละครรีรันดูสนุกบู๊กระจายยามบ่าย ชีวิตเพื่อข้า หัวใจเพื่อเธอ เรตติ้งในวันนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ละครเย็นดูสนุกม่วนอีหลีเด้อ สูตรรักแซบอีหลี เรตติ้งในวันนี้อยู่ที่ สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ละครหลังข่าวดูสนุกมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งหัวใจ เลดี้บานชำ เรตติ้งในวันนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เรตติ้งละครช่องแปด เพื่อนคุณทุกที่ทีวีของทุกคน สำหรับวันนี้มีการรายงานเรตติ้งทั้งหมด สอง เรื่องด้วยกัน ละครเย็นแนวผจญภัยบู๊ดูสนุก ขุมทรัพย์ลำโขง เรตติ้งในวันนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ละครหลังข่าวแนวพีเรียด ดูสนุกสุดเข้มข้น เพลิงภริยา เรตติ้งในวันนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เรตติ้งละครช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า สนุกทุกวันอยู่ด้วยกันทุกเวลา สำหรับวันนี้มีการรายงานเรตติ้งทั้งหมดหนึ่งเรื่องด้วยกัน ละครคอมเมดี้อารมณ์ดีดูสนุกสุดฮา คุณแม่มาเฟีย เรตติ้งในวันนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ สำหรับเรตติ้งละครเดลี่ประจำวันอังคารที่ แปด ธันวาคม สองห้าหกสอง มีการรายงานเรตติ้งทั้งหมด ห้า ช่อง จำนวน สิบห้า เรื่องด้วยกัน หวังว่าจะถูกใจท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม รายการเรตติ้งละครเดลี่กับช่อง Teddy Me หมีน้อยมายา ฝากกด Subscribe Like Share กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ